กับทางประชาชนเนี่ยครับตรงริมชายหาดเลยครับ
ผมไม่ใช่ประชาชนครับ
อ่าอันนี้ผมดูจากรายชื่อนะครับตำรวจชื่อว่าอะไรครับคุณชื่อว่าอะไรครับ
รีบมาด่วนเลยครับ
ฮะ
รถ
โจ๊กโจ๊กเกอร์
รถฟอร์รารี่นี้สามารถขึ้นได้เลยเหรอครับ
อ่า
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมบอกประชาชนแป๊บนึง
รบกวน
เอาคุณประชาชนครับทางตำรวจขอยืมรถไปรับผู้ต้องหา ตรงสอนอได้ไหมครับตรงนู้นครับ
อันนี้ตำรวจนอกเครื่องแบบเหรอครับ
ใช่ครับเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบครับชื่อว่าจ่าจอร์จสโวทีใช่ครับ
อ่า ขอทราบชื่อตำรวจหน่อยครับว่าชื่ออะไรครับ
จอร์จสโวทีครับ
จอร์จโซโวท
อ๋อครับ
ี
ใช่ครับ
อืมดูในรายชื่อไปนะครับ
ได้ครับ
ไม่แล้วคุณจะขอยืมอะไรนะเมื่อกี้
ขอยืมรถคันนี้ไปรับเจ้าหน้าที่ครับเดี๋ยว
ผมดูว่าเหมือน ไม่มี
เดี๋ยวเอาเป็นตัวประกันเป็นโจ๊กไว้ที่นี่ครับ
นี่เลยนะครับ ผมว่าเหมือนไม่มี รายชื่อในนี้เลยครับ
ไม่ดีมาก
ได้ไหมครับขอยืมไปรับ
อืม
อีกคนหนึ่งตรงนู้นครับเดี๋ยวมาตรงนี้ครับ
รถมัน
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยอะครับผมปลดล็อกรถไม่ได้ครับ
โรงพัก
อ๋อรถ
อ๋อ
ปลดล็อกรถไม่ได้ครับ
มันโดนทรายมัน
รถพังครับรถพังเฟอร์รารี่พังครับมันโดนทรายเบาบางมากเลยครับ
เคลื่อนไม่ได้ครับใช่ครับใช่
แล้วผมเยี่ยวให้ได้ไหมครับแบบให้มันทรายมันแบบ
คันนี้ มันเข้าเครื่องอะครับผมเผลอขับลุยน้ำเข้าเครื่องมาทรายมันเลยเข้าเครื่อง
ไอ้เหี้ย
ใช่ครับมันแพ้น้ำทะเลอยู่แล้วไงครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือน้ำทะเลมันกัดอยู่แล้วไง
โอ้อย่างนี้เราก็ต้องเดินกลับเลยครับไป
อืม
ใช่ครับ ไป
let's go
let's go
ผมเช็คเครื่องครับ
ผมเผลอโดนแบบขี่รถตกน้ำมา
เดี๋ยวให้โจ๊กเลียเครื่องให้ก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้
โจ๊กเลียเลย
เออ
เลียเนาะ
อย่าลืมเลียด้วยนะครับเลียเสร็จลืมเลียด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ไหว ไอ้เหี้ย
แล้วกลับไงอ่ะ
แล้วกลับไงอ่ะ
เออ รถพัง
ไอ้เหี้ยปวดท้องอ่ะ
ด้วย ก็ไป ปาวิ่งกลับครับวิ่งกลับ
เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในให้ครับ
ไปครับวิ่งกลับครับวิ่งกลับครับวิ่งกลับ
รถมันตกน้ำครับรถมันตกน้ำรถมันตกน้ำ
ไอ้จอบจับไม่ได้เลยไอ้เหี้ย อืม
ฮัลโหลครับ ทำไงครับเนี่ย
ไอ้นะครับ
ซ่อมคันเนี้ยซ่อมคันเนี้ยซ่อม
โง่ดังหนาเฮีย
ซ่อมให้ครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ ไม่ต้องเกรงใจครับทุกคน
ไปครับไปครับไปครับ
ทุกคนจะได้กลับแน่นอนครับ ทางตำรวจ เป็นผู้ประสงค์ดี
ผมว่าต้องมีคนหนึ่งสลบนะครับ
โอ้ไม่หรอกครับเราไม่ต้องเอาถึงสลบหรอกครับ
ให้ ให้คุณผู้หญิงก็ได้
ไปขึ้นมาครับ
ไปครับไป
โอ้โห ให้ตายอะ จ่ายโจ๊กเป็นไงบ้าง วหนึ่งวสองเรียกจ่าโจ๊กวหนึ่งวสองเรียกจ่าโจ๊ก ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เฮียขึ้นแล้วพอ
ไปแล
โอ้ย้ไม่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 
ว
คุณครับเอาตัวจ่าโจ๊กขึ้นมาได้ไหมครับ
ทำไมครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังประสานงานจ่าโจ๊กเกี่ยวกับ เรื่องรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับทางกรมอยู่ครับพอดีต้อง
อ๋อ
รีบรับข้อมูล
อันนี้คุณเป็นฝ่ายไหนครับเนี่ยถึง
ผมเป็นฝ่าย
จัดการเรื่องบัญชี
ฝ่ายธุรการครับแล้วก็ธุรกิจด้วย
ธุรการ
ใช่ครับ เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝ่ายธุรกิจด้วยครับ
อืมเป็นทุกอย่างเลยอ่ะ
เป็นทุกอย่างจริงๆนะครับตอนนี้
อ่ะอ๋อ
จ่าโจ๊กกำลังขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
จะชนกูไม่ได้สัตว์
เอาเพื่อนมาให้ครับเอาเพื่อนมาให้
มีปั๊มหัวใจไหมครับอ๋อ โห เจ๊งครับพี่
อ้าว
โอเค รถหาย
หากเธอไปไม่ลา
เอาไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
รถหาย
งานเข้าแล้วครับ
คุณจะทำยังไงครับ
<laughs>
เขาพาว
เนี่ย
ผมไม่อะไรแต่จ่าโจ๊กให้ทำไงเนี่ย
รถเปล่า
<laughs> เขาพาวเนอะ
<laughs>
สัตว์แม่งเอารถไอ้เหี้ยกิจการกูไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วกูจะกลับยังไง
ไปส่งเขาก่อนก็ได้เอ้าล็อกทำไมอ่ะ
อยู่ข้างบนอยู่เลย
มาเตะลงรถไง
อ่า
บอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเฉย
อ๋อ
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
มีรถใช่ไหมมีรถใช่ไหมมีรถใช่ไหม
ๆไม่มีอะเดยไม่มี
โอ้
ทุกคน
ทำไงอ่ะ
ทุกคนมันยกไงวะ โอ๊ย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 ตกรถโทษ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 
เอาเอารีบอ่ะรีบอ่ะ
ก่อนเถอะ
มันขึ้นไม่ได้ครับ
ยังไง
ไป
มาเดี๋ยวผมเอารถมารับคันนึง
ไป เดี๋ยว
ได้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 
โดนจัด
<laughs>
เฮีย เฮีย ไอ้โจ๊กแล้วกู ลงได้ปะเนี่ย ไอ้สัตว์ลงไม่ได้อีกไอ้เฮีย
พี่เรือนให้ดูหน่อยครับ
โหนี่พี่ยังไม่เลื้อนอีกเหรอเนี่ย ส่งตัวคุณโจ๊กมาครับ
ผมไม่ส่ง
ส่งตัวคุณโจ๊กมาครับเดี๋ยวผมจะไปละ
โอเคโอเค
วางครับวางตัวคุณโจ๊กชุบด้วยครับชุบด้วย
วางแล้ว
ชุบด้วยครับ ชุบด้วยครับ
คุณมาชุบดิ
ไม่มีครับไม่มีนั่น ผมเรียนแต่การตรวจสอบครับไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการชุบชีวิตผู้อื่นครับ
อ่า
มาครับหายปอดไม่เป็น
ฟิสิก
อะไรเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มี AD
หายจะล้ม
โอไอเดีย
ผมไม่มีผมไม่มีอ่ะผมไม่มีอ่ะผมไม่มีอ่ะ ไม่มีกล่องชุบอ่ะ
ที่เราจะคุยรู้เรื่อง
แก๊งแม่งเล่นลูปอยู่กูทำอะไรอยู่เนี่ย
ฝากชุบ ฝากชุบโจ๊กนะครับ <laughs> ไม่มีไหลสัตว์ ไอ้ยุ่งกับกูไอ้เหี้ย
พี่
อะไรพวก
ผม
เฮ้ยมันไหนวะ มืดเลยวะ เฮ้ยมันเป็นแอดมินไหมเนี่ย กูว่ามันเป็นแอดมิน ไอ้สัสเป็นแอดมิน ไม่ใช่แหละไอ้เหี้ยปกติมันต้องตายแล้ว
เอ้ยไม่พี่ตายยากจังอ่ะ
กูว่ามันไม่ใช่คนปกติอ่ะมาตายแล้วมาตายแล้วไอ้เหี้ย
สวย
ถ้ามันฟื้นมาที่งานเขาแน่กูว่า ปล่อยศพน้องกู กูคืออวตาร <laughs> เราปลอดภัยแล้วน้อง <coughs> ที่นี่มาเฟีย <laughs> รวยจัดเลยสัตว์ <coughs> เจ้าทำใจดีไว้
เออ
อะไรนะไอ้นั่นอยู่ไหนวะ ไอ้ร้านค้ามันมีที่ชุบปะ
ไม่รู้อ่ะพี่ลองดูดิ
ได้ เราไม่มีอาวุธภายในเราจะใช้อาวุธภายนอกไป ออกมาปั๊มยาใช่ปะ
ของ ไอ้
ออกมาปั๊มยาตายยากใช่ปะ
ที่ นี่ได้ไหม
วันนี้2,300แล้วเขาดูครับอะไรนะครับ เราไอ้เหี้ยเราตั้งใจจะมาปฏิบัติหน้าที่แล้วเว้ยตอนแรกอะ แต่เราเจอโจรแบบนี้แม่งก็ต้องสังหารเลยวะ ตั้งใจดีไว้เว้ยโจ๊ก พี่จะชุบเองขึ้นมาเว้ย หวังว่าเอ็กจะได้ยินพี่ แน่สัตว์ขังไม่ใหญ่สวัสดี400คนดูนะครับอีกแอปแดงนะสวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> แป๊บนึงนะสเปรย์น่าจะไม่มีที่ชุบเว้ย ที่ชุบน่าจะไม่มี AED ขายต้องพาไปโน่นต้องพาไปโรงพยาบาล หมอมีปะเนี่ย มีโอเค ไปโรงพยาบาลให้ในเมืองก็ได้
ว่าน่าจะไปโรงพยาบาลไหม
ได้เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล
น่า
มาสองรอบครับผมมาสองรอบ เฮียกูรั่วโดเนทที่บอกว่า เอาเมียมันไปยักยอกอ่ะไอสัตว์กูรั่วเลยเฮียเมียไม่ใช่เงิน <coughs> กูรั่วเลยสัตว์ เอาเมียไปยักยอก คำสเปคเลยจอร์ด i5 73 500ครับ RTX 3060 Ti 12 กิกมั้ง สวัสดีทุกคนเลยนะ พี่จอร์ดลงตัวไหนดูก่อนนะครับ <coughs> stream ถึงไหนดูก่อนนะไอ้เหี้ยผมใกล้ตายแล้วอ่ะผมต้องรีบไปหาหมอแล้วเนี่ย สวัสดีจอร์จสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับทำไมไม่ปล้นมานานในจอร์จมาได้สักพักแล้วครับ ความกี่หมื่นจอร์จประมาณ2728ครับ เอา stream มาคืนเหรอคืนนี้ วันเดียจอร์จมาอยากให้เล่นกับชิปเปอร์ครับชิปเปอร์วันนี้น่าจะไม่มาครับ ประเทศเดียวกันครับประเทศเดียวกัน <coughs> เมืองอื่นมันไหลไม่ค่อยได้ครับเมืองนี้มันไหลได้ เปิดเงาหน่อย ผมไม่แน่ใจผมเปิด shadow หรือเปล่านะ ทำใจดีไว้นะครับ คุณตำรวจโจ๊ก นี่ทางเรากำลังพาคุณไปนะครับ หวังว่าคุณจะสบายดี เนี่ยแอบดูแถวๆเนี้ยเห็นปะ มันจะมีรถแบบว่าหน่วยงานเยอะเราสามารถมาขโมยแล้วเอาไปทำอาชีพได้
ไปซื้อชานมที่กาลาดกลางครับ
จะต้องเยอะ ซื้อชานมที่ตลาดกลางเหรอ หมายถึงอะไรให้พี่ไปซื้อเหรอ ขอบคุณด้วยเลยนะครับน้อง
เอ้ยวันนี้พี่ชิปเปอร์ไม่มาเหรอพี่
อะไรนะ
พี่ชิปเปอร์ไม่มาเหรอพี่
ไม่น่าจะมานะวันนี้ คุณหมอครับ คุณหมอครับ มีคนเสียชีวิต
คุณหมอ
เคสจากไหนครับฮัลโหลครับ
มีคนเสียชีวิตครับ คนนี้เสียชีวิตครับฝากดูแลได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับเคสมาจากไหนครับอันนี้อ๋อตำรวจเหรอ
ช่วยผมด้วยครับ
ใช่ครับใช่ใช่ อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับปฏิบัติหน้าที่ โดนใครไม่รู้ครับ ลุม สังหาร
เพื่อนเราเหรอเพื่อนเราใช่ไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมเจอมาครับ ผมเห็นเขาอยู่คนเดียวเลยครับแบบตรงต้นไม้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรมาเดี๋ยวต้องถามเขาอีกทีครับว่าเขาเป็นอะไร ทำใจดีไหมนะครับคุณตำรวจ เกิดยากเหรอ เดี๋ยวต้องลองถามคุณตำรวจครับว่ามาจากไหน ผมจำที่สถานที่ไม่ได้แล้ว
เอ้ย
เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะไอ้โจ๊กเหลี่ยมนะ
ฉีดยาไหมครับ
ไอ้โจ๊กเหลี่ยมนะโจ๊กไอ้โจ๊กเหลี่ยมนะถ้ามึงได้ยินพี่อะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะบอกมาจากที่อื่น
ตีนไหมตีน ฉีดครับฉีด
โอเคโอเคไอ้โจ๊กตามนั้นเลย
ผม โดนคนฆ่ามาพี่
อืมนี่แหละสวย
เรียบร้อยครับ
เจ้าที่ตำรวจ
ฆ่าผมแล้วปล่อยผมทิ้งไว้ตรงทะเลอ่ะ
อืม โจ๊กก็อย่าบอกทะเลเลยเฮียสถานที่คล้ายกัน
โอเคครับ
จริงๆ ควรปล่อยโจ๊กแล้วเสียบเมียมัน
แถวนี้มันเถื่อนนะฮะ
จริงครับ
JodzT
โอ้โหไอสัตว์ โอ้โหขอบคุณ100นะครับ